ทั้ง108ตนองค์ปู่ฤาษีนารอดองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงพายองค์ปู่ฤาษีหน้าวัวองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูฟันองค์ปู่ฤาษีกายโกฏทั้ง108พระองค์ที่เจ้าได้เอ่ยวาจาหรือไม่ได้เอ่ยวาจาก็ดีขออัญเชิญน้องส่งบุญเจ้าจากเงินดวงสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติครูแรกครูยันครูหวยครูอัคราครูอักษรไทยได้ด้วยเถิด <coughs> จึงสามแดงเกียรติสามแดงปฏิญาณหน้าบัดนี้สามะสมานะโมพุทธิยะขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุครูรุอาจารย์ยังและสภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาตัวเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์องค์เหล็กไหลกายสิทธิ์ของเจ้าย่างนะคนทางคงคุกองค์อินทั้งหลายองค์ผีบ้านผีเรือนองค์พระภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ทั้งอีกสิงสถิตข้างในบ้านและข้างนอกบ้านเจ้าองค์ปู่เจ้ามาสมิงเหล็กองค์ปู่เจ้ามาสมิงไฟองค์ปู่เจ้าป่าที่ปกปักรักษาณหมู่บ้านนี้ขออัญเชิญน้องส่งบุญเจ้าจับเงินดวงสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติครูแรกครูยานครูหวยครูอัคระครูอักษรไทยจึงสามแดงเกศสามแดงปฏิหันณบัดนี้สัมมะสัมมานะโมพุทธิยะขอพุ่มบุญบารมี ขอพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่านักคนทางคงคุกองค์อินยมทูตทั้งหลาย น้องส่งบุญเจ้าจับเงินดวงสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติครูแรกครูยันครูหวยครูอัคระครูอักษรไทยจึงสามแดงเด็ดสามแดงปฏิหารณบัดนี้ ขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรทุกอบายภูมิเป็ดที่พระเจ้าได้ล่วงเกินมาบรมพรหมทั้งสามโลกนี้เจ้าถูกรู้เท่าถึงการไม่ถึงการก็ดีที่พระเจ้าติดหนี้ติดสินติดเงินตราตั้งแต่อดีตชาติ ที่แล้วจนถึงปัจจุบันชาตินี้เจ้าใช้หนี้ใช้เวรใช้การมาไม่หมดนี้ขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรทุกอบายภูมิเปรตทั้งหลายทั้งปวงบรมพรหม ปาเทวาภาเวสีของเจ้ากรรมในเวรของเจ้าโปรดอย่าได้บทอย่าได้บังทำเดินสัมมะสัมมานะโมพุทธยะของเจ้าขออัญเชิญเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรบรมพรหมทั้งสามโลกสภาเวสีสภาเทวา16ชั้น16ชั้นฟ้า15ชั้นดินน้องส่งบุญเจ้าจับเงินดวงสะเดาะเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติครูเลขครูยันครูเหครูอัคระครูอักษรไทยจึงสามแดงเด็ดสามแดงเตียนนบัดนี้สัมมาสัมมานะโมพุทธยะ <coughs> พุทโธติโสติโสกวาติติโสกวาสมาโตสกวาสมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะธัมมังติโสกวาติติโสกวาสมาโตติโสกวาสมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสังฆังติโสกวาติติโสกวาสมาโตติโสกวาสมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะ สัมปติสาเมนาสังสิโมนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทโยวิระโกนยังวิระหิงสาวิระตสีวิระตสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะมานีราภะหาหาลือลือโอมากับเจ้าในคนไทยสองสัมมะสัมมานะโมพุทธยะสัมปติสาเมนาสังสิโมนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธยะวิระทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะมานีราภะหาหาลือลือ โอมาหาข้าพเจ้าในพรหมไทยอาสองสัมมะสัมมานะโมพุทธยะนะโมพุทธัสสะสัมปติฉามินาสังสิโมนะโมพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทัสสีวิระทัสสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะมานีราภะอาหารือรูโอมหาเจ้าในความแท้สองสามะสัมมานะโมพุทธยะจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหันณบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะโตเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอส่วนบุญที่เจ้าสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตนี้ ขออัญเชิญองค์อริยสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ องค์สภาเทวา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน องค์ปู่ฤาษีทั้ง108ตนองค์ปู่ฤาษีนารอดองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไพร และสภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษามาตาปิตุครูรุอาจาริยามเจ้าสภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาตัวเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตและท่ากายสิทธิ์เหล็กไหลองค์เจ้าย่านาคคนทางคงคุกองค์อินทั้งหลายองค์ผีบ้านผีเรืององค์พระภูมิเจ้าที่ข้างนอกบ้านข้างในบ้านองค์ปู่เจ้ามาสมิงเหล็กองค์ปู่เจ้ามาสมิงไฟองค์ปู่เจ้าฟ้าที่เจ้าได้เอ่ยวาจาหรือไม่ได้เอ่ยวาจาก็ดีขออัญเชิญมารับส่งบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสามะสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมะสัมมานะโมพุทธยะขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาย่างนักคนทางคงพุทธองค์อินยมทูตทั้งหลายทั้งปวงและคณะเครือญาติของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นทุกอบายภูมิบรมภูมิทั้งสามโลกสามกาลนี้ที่สภาเวสีสภาเวสีสภาธิกายาหูติโกบดาเพื่อมิตรเพื่อฝูงของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นบรมภูมิทั้งสามโลกสามกาลทุกอบายภูมิเหล่านั้นขออัญเชิญมารับส่งบุญเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญมาทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสัมมะสัมมานะโมพุทธิยะพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถสัมมะสัมมานะโมพุทธิยะขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากงเจ้ากรรมในเวรทุกอบายภูมิเปรตของเจ้าที่เจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติที่พระเจ้าติดหนี้ติดสินติดเวรติดการมาที่พระเจ้าใช้วาจามโนวาจาจิตก็ดีมโนธรรมจิตก็ดีการกระทำของข้าพเจ้าก็ดีที่พระเจ้ารู้เท่าถึงการไม่ถึงการก็ดีข้าพเจ้าขอตักเวรตักกรรมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอเจ้ากงเจ้ากรรมในเวรทุกอบายภูมิและเจ้ากงเจ้ากรรมในเวร เจ้าได้ล่วงเกินมาบรมพรหมทั้งสามโลกสามกัปนี้ขออัญเชิญ น้อมมารับส่งบุญเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu sammā sammā namo buddhāya. ขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวา สภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษามาตาปิตุครูอาจาริยังและคณะเคยญาติของข้าพเจ้าและสภาเทวาสภาเวสีผู้มีอุปการะค้ำชูเจ้าทุกเจ้าส่งกระแสจิตมโนภาพจิตก็ดี ขออัญเชิญมารับส่งบุญเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ ให้พ้นทุกข์มีความสุข Nibbānapaccayo hotu sammā sammā namo buddhāya. สาธุ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, ca nisso hotu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhantu bandhāmi sabbaso. Sammā sammā namo buddhāya sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca arahantānañca tejena rakkhantu bandhāmi sabbaso. Sammā sammā namo buddhāya sādhu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca Khatejena rakkhantu vandāmi sabbaso. สาธุ Sammā sammā namo buddhāya. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu sabbepi buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhantu vandāmi sabbaso. สาธุ Sammā sammā namo buddhāya. การสวดมนต์ไม่ได้ยากอะไรนะ ผมชอบอย่างนี้นะ ถ้าวันใดวันหนึ่งผมไม่ได้ทำบุญหรือไม่ได้สวดมนต์นี่ผมจะอยู่ไม่ได้นะ ผมจะเป็นคนที่ไม่มีความสุข ผมจะอยู่เหมือนคนปกติไม่ได้นะ บอกตรงๆ ผมจะอยู่เหมือนคนปกติไม่ได้นะ ถ้าผมไม่ได้สวดมนต์หรือไม่ได้สวดมนต์หรือไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้นั่งสมาธิ ทำบุญอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องสวดมนต์ด้วย งั้นผมจะได้บุญบริบูรณ์ครบนะ ไม่งั้นผมจะอยู่ไม่ได้นะ ถ้าผมไม่ทำบุญผมจะอยู่ไม่ได้นะ สภาพจิตใจผมร้อนรนแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับ ผมจะเป็นอย่างนี้นะ Sammā sammā namo buddhāya. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, sammā sammā namo buddhāya. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์อริยสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สภาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์บรมพรหมทั้งสามโลกสามกัป 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์ปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน องค์ปู่ฤาษีนารอด องค์ปู่ฤาษีมา เจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมา เจ้าสมิงพราย องค์ปู่ฤาษีเจ้าป่า และองค์พระภูมิเจ้าที่สภาเทวาที่สิงสถิต ณ หมู่บ้านของเจ้า และข้างในบ้านของเจ้า องค์ผีบ้านผีเรือน เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิต วัชรธาตุกายสิทธิ์แห่งเจ้า ยักษ์นาคคนธรรพ์ คงคุกองค์อินทร์ยมทูตทั้งหลาย พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ยักษ์นาคคนธรรพ์ คงคุกองค์อินทร์ทั้งหลาย <coughs> ญาติโหติโกบรรดาเพื่อนมิตรเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ทุกอบายภูมิเป็นบรมภูมิทั้งสามโลกสามกัป และเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรของเจ้า เจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติ พระเจ้าใช้วาจงวาจา จิตและติดหนี้ติดสินติดเวรติดบนติดพานมา ขอตัดกรรมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเชิญเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าโปรดอย่าได้บดอย่าได้บังทางเดิน Sammā sammā namo buddhāya และสังเวยต่อกรรมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอสภาเทวาสภาเวสีพระเจ้าได้เอ่ยวาจาหรือไม่ได้เอ่ยวาจาก็ดี บรมพรหมทั้งสามโลกสามกัปนี้ ขออัญเชิญมารับส่วนบุญเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ Nibbānapaccayo hotu. Sammā sammā namo buddhāya. Buddhaṃ เปิดโชค dhammaṃ เปิดลาภ saṅghaṃ เปิดทรัพย์ Sammā sammā namo buddhāya. ขอศรีสวัสดิ์สุขดีจงมีแก่ข้าพเจ้า Sammā sammā namo buddhāya. สาธุ การสวดมนต์ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่าถ้าผมไม่ได้สวดมนต์หรือไม่ได้ทำบุญผมอยู่ไม่ได้นะ ผมจะเป็นคนอย่างนี้นะ <coughs> อันนี้คือมันเป็นอาหารทิพย์ของผมโดยตรง เพราะว่าผมจะมีองค์ปู่สิงสถิตอยู่นะ ถ้าผมไม่ทำผมอยู่ไม่ได้นะ ผมจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะ ก็วันนี้ก็ต้องไปรับเมียผมที่เชียงใหม่เนาะ แล้วก็ถ้าใคร อะไรนะ ถ้าใครที่ดูคลิปผมหรือติดตามผมนะ ขอให้เกิดนมัสการนะ ให้พุทธังเปิดโชคนะ ธัมมังเปิดลาภ สังฆังเปิดทรัพย์นะ เฮงๆ เหมือนที่ผมเฮงนะ งวดที่วันที่ 16 เราดูกันนะว่าเราจะเฮงอีกไหมนะ บรรยากาศนอกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมจะไลฟ์สดไม่ได้นะ ถ้าจะมีคนติดตามไม่ถึง 1000 คน ผมก็จะไลฟ์สดลงในเฟซบุ๊กไม่ได้นะ ก็ต้องถ่ายอย่างนี้ไปก่อนนะ แต่ก็ต้องทำใจนะ เพิ่งเปิดได้แค่เดือนกว่า 2 เดือนเองนะ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมคิดว่าผมจะทำได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้พ่อค้าสายบุญด้วยนะ <coughs> ผมใส่ชุดขาวอย่างนี้ ผมไม่ได้เป็นอาจารย์หรือเป็นร่างทรงนะ ผมมีอาจารย์ผมประสิทธิ์ประสาทพระเวทพระสวดวิชาทั้งหมดให้ผมอีกทีหนึ่งนะ ผมไม่ได้เป็นอาจารย์นะ เวลาสวดมนต์ต้องอาบน้ำต้องใส่ชุดขาวแต่งตัวเรียบร้อยนะ นะ มีนรกก็ต้องมีสวรรค์นะ มีสวรรค์ก็ต้องมีศาสนานะ เพราะคุณใช้ปัญญาให้ถูกจุดนะ กรรมเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ กรรมเกิดจาก ณ ปัจจุบันนี้นะ ที่เราคิดนะ ที่เรากระทำนะ ส่งผลไปถึงอนาคตนะ กรรมเกิดจากความคิดและการกระทำของเรานั่นเองนะ กรรมไม่ได้เกิดจากอะไรนะ เกิดจากการกระทำของเรา ความคิดของเรา ส่งผลไปถึงอนาคตนะ ผมเป็นคนอยู่ตามหน้าบุญนะ ผมจะรู้วิชาเทพนะ ก็ประมาณนี้นะ มันจะเป็นวิชาเทพหรือจะเป็นอะไรไม่รู้นะ แต่มันที่ว่าผมรู้มาจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าผมอยู่ตามหน้าบุญนะ ผมไม่ตะการเพิ่มนะ แล้วก็ไม่สร้างบาปเพิ่มนะ ผมจะอยู่ตามวินาทีนี้นะ ผมไม่คิดถึงเรื่องพรุ่งนี้นะ ไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมานะ ผมจะอยู่แค่วินาทีนี้วันต่อวันว่าดวงอาทิตย์ขึ้นยังไงตกยังไงแค่นั้นเองนะ คนเราทุกคนถ้าเส้นด้ายขาดหนึ่งเส้นเหมือนเส้นด้ายนะ เส้นด้ายขาดจะเป็นเด็กหรือจะเป็นเด็กแดง 1 ขวบ 2 ขวบ 1 เดือน 1 วันก็ตายห่าได้หมดนะ ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะ ก็แค่นี้นะครับ